เน็ตจะขับเลยนะ
อันนี้ไลฟ์ยัง อันนี้ไลฟ์ยังอ่ะ ครั้งแรก อ่ะนี่ไลฟ์แล้วนะ แกล้งตัวเองละ สวัสดีครับ
Ford อันนี้แย่จริง
ยังยัง ยังยัง
มันเข้ายังอ่ะ
ยัง
จริงเหรอ เราแล้วเนี่ย
ไม่มี
เข้าแล้ว
ตกใจ
เน็ตจริงวะเนี่ย
ไม่มีเน็ตหรือเปล่า
มาแล้ว
อ๋อมีเน็ตจริงสวัสดีครับ
งานเน็ต
นี่ผมไม่ได้โดดซ้อมมานะครับผมมีพักครับแป๊บหนึ่ง
พัก
อ่ะจริงอะตอนแรกไม่มีพิรุธหรอก
แวะเวียนมา
เออ
มีพิรุธตอนนี้
ไม่มี
เอ้า
อืม นุ้ยอ่านคอมเมนต์ดีกว่าอุ้ยเดี๋ยวเปิดคอมเมนต์เดี๋ยวเปิดคอมเมนต์นี่ในโทรศัพท์
เอ อ
โหคนดู
1,800,000
12,000
เดี๋ยวตอนนี้อยู่กับเขาก่อนทำไมมาไลฟ์พี่บอยถาม
อ๋อ
ตอนนี้ว่างครับเขาแบ่งกัน
พักแป๊บหนึ่งครับพี่บอยพักแป๊บหนึ่งครับ
ไม่คือเราเล่นเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
กรุ๊ปเราผ่อนคลายได้
เติร์แล้ว
ผ่อนคลายแป๊บหนึ่งครับ
ครับ
ตอนนี้เราว่าง
เดี๋ยวไปครับไม่มีโดดซ้อมแน่นอนครับพี่บอยครับไม่ต้องห่วงครับ
ใช่ครับ แล้วพวกผมเขาเรียกว่าทวนกันเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ครับ
โนหนึ่งตัวตึง
ที่สุด
ตัวตึง
ใช่ ตอนนี้กี่โมง3 ทุ่ม
เมื่อไหร่คิวดอสจะขายครับ
เฮ้ยใกล้แล้วครับใกล้มากๆครับ
ใกล้จะขาย ครับอันนี้ดีขอโทษผมผิดเองขอโทษอันนี้ผิดเองยอมรับเลยส่งไปไม่คิด
ส่งไปไม่ดู
มันมาเอง
อ๋อนี่อ่านอุ้ยมีอาจารย์โรงเรียนเราด้วย
เล็กกว่าเราใช่ อาจารย์
อ๋ออาจารย์
ที่โรงเรียนสวนกุหลาบ
สุรศักดิ์ใช่ไหม
ฮะสวนกุหลาบพวกกูเรียนสวนกุหลาบ
ใช่ป่ะ
ว่า
อ๋อโทษคนโรงเรียน
ส่งโทรศัพท์อะไรอ่ะ
อ๋อไม่เล่นโม้กันจุลศักดิ์
ไม่มีใครสนใจ ไอ้ Ford
เออนี่ Ford มึงไม่วาง character เลยอ่ะใช่ป่ะ
เฮ้ย
keep character ขอโทษแทน Ford ด้วยครับ
อ๋อไม่หมดว่าครับ
ข้างนี้ด้วย มึงออกไปเช็คข้างนอก
เดี๋ยวโอ้โห ใช้เป็นกระจกเลย
เหมือนเอาจริงเหมือนพ่อมานั่งดูลูกเลยท่าเนี้ย
จริง เนี่ยแล้วดูให้กูนั่งอะไรน่ะ
รู้สองคนอะ
เอาเท่ๆ
ไลฟ์ครั้งแรกของพี่ครับ
ใช่
พี่ Satang เปิดตัวด้วย
งง
2 collaborator เราไง
แปลได้
ผู้รับเชิญแขกรับเชิญ
แหม
นี่
มันจะง่ายหน่อยมันมีแปลคำได้คำเดียว
เขาบอกคนข้างหลัง
Ford
คนข้างหลัง
ใครข้างหลัง
จริง
นี่ไงคนข้างหลัง
พร้อมหรือว่า
ขอร้อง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 
อ๋อ
เดี๋ยวร้องเพลงใส่แล้วเลย
ให้เขาพิมพ์อะไรกันมาบ้างอ่ะ
อุ้ย
เขาไม่พิมพ์มามีแต่เขาเข้า
น้อง Ford อร่อยไหม
อยากเจาะหูตรงไหนคะ คนเจาะตรงไหน่
พี จะเจาะใครจะเจาะ
ไม่นี่คอมเมนต์
เจ็บ
ของใครดีกว่า
ของพี่เปล่า
อุ้ยไม่ของพร้อมของพร้อม
โอ้โหเรียกฉันอะไร
spoil คอนอ้าวไม่ spoil หรอกครับ spoil ทำไมดูไหมคอมเมนต์
อืมใช่บอกแค่ว่าเต็มที่เนาะ พร้อมเรื่องเต้นเราสองคนนี่ไง
อะไรนะ
บอกไปบอกไปบอกไปตามตรง
ต้องใช้คำว่า New Satang and พร้อม
นี่
เห็นภาพใหม่แน่นอน
หนักกว่าเดิม
จบ
หมายถึงเต้นน้ำหนักอันนี้
จบ
อ่
กว่าเดิม
เต้น
า
แบบ
แรงกว่าเดิม
ใช่คมเต้นแล้วคมเต้นแล้วชัด
เต้นทีนี่ตัดหมูได้3
นี่
ชิ้นอะ
ทำไมอ่ะ
คมเกิน
โอ
โอ้โห
้
โคตรคม
เนี่ยเขางงเลยนะว่าโคตรคมเนี่ยคืออะไร
มุกภายในมุกภายในสุด
เดี๋ยวไปบอกใน
เดี๋ยวบอกในคอน
ๆในคอน
เดี๋ยวบอกในคอนแล้วกันว่ามันคืออะไร
แล้วทุกคนจะเข้าใจคำว่าโคตรคม
บอกเลยว่าโคตรคมจริงๆ
มันทาได้ของจริงอะแบบ เล่น
โคตรคม
แล้วต้องมีท่าโคตรคม
โคตรคม เขาบอก
ให้ลองเดาว่าใครทำมันนะให้ลองเดาดู
อุ๊ยเดาตัวเอง
ลองเดาแค่นี้พอ
ลองเดาดูโคตรคม
เขาถามว่าเพิ่มรอบคอนได้ไหมครับ
อืม
ช่วยด้วย
เอ้าอันนี้พี่ที่ผมรู้จักเขาบอกไม่ไหวนะ
ตอบไงอ่ะ
Satang หลอกเกินไปโอ้โหเขา
ตั้งต่อไปโอ้โห
โอ้แล้ว
รู้แล้วเขารู้จักคุณนะ
ไว้ละ
ผมรู้จักเขาผมเป็นพี่
อ่
เดี๋ยว
สาวเพื่อน
า
เขาไม่ชมเรา
ผม ว่ะพี่เกต
อ๋อไลฟ์กูมาให้หน่อยให้หน่อยนิดนึง
เอาใช่
นอน
ต้องให้หน่อย คุณพ่อผม
โอ้โหลงไปนั่งพื้น
เออ
เท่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 
position เนี่ย position มันไม่ได้
ถ้า Satang เจาะหูเราทุกคนจะตายกันหมด
จริงเหรอถ้าผมเจาะเหรอ โอ้โห
กำลังดูว่าจะเจาะดีไหม
เจาะเหรอเออ
อ่า
เจาะเหอะ
อืม
เท่
เพิ่มอะไร
หุย Satang จะปล่อยรักแรกพบลง YouTube ไหมคะ
อ่า ต้องรอติดตาม
อืม
ไปแต่ว่าตอนไหนเดี๋ยวต้องรอดู
อ้าว อ๋อ
ไม่เคยลง story แบบในนี่ไปแล้วใน story
อืม
เล่นเองร้องเอง
ครับ ไม่ได้คาดหวังอะไรใช่ไหมเมื่อกี้
อืม
ไม่ได้คาดหวังเพราะว่า
อ๋อ
อืม
ไม่อันนี้คือ
เหมือนคาดหวัง
ไม่คาดหวังเพราะว่าถามได้เพราะ
เหมือนคาดหวังเลยเล่นเองร้องเองแล้วมีสายตานิดนึงแล้วอ๋อโอเคโอเค
ของจริงอันนี้คือของจริงเพราะว่าคุณทำได้จริงไงผมชื่นชอบ
โอเค
อืม
และชื่นชม
แล้วพร้อมชอบร้องเพลงอะไรเปล่า
อะไรนะครับ
พร้อมชอบร้องเพลงอะไรเปล่ามีแผนจะปล่อยไหม
อืมปล่อยเพลงปะ
เคยมีอยู่กาจะไปอัดเพลงแล้วลง
อ่า
วิ
YouTube
เฮ้ยจริงวะอันนี้เพิ่งรู้แล้วเอาดีๆเพลงอะไร
รอ
ไม่จริงหรอก
อืม Satang เต้นโชว์หน่อยค่ะ
เวลาดูรอดูในคอนครับ
ดอนในคอนหูเดือดเดือดจริง
ของพร้อมแล้ว ของดีเขาไม่โชว์บ่อยเนาะ
โอ้โชว์ไม่ได้เดี๋ยว มันพูดแล้วมันแบบพูดไม่ได้จริงๆอ่ะอันเนี้ย
พี่บอยนั่งเครียดเลย
พี่บอยไม่พี่บอยนั่งฟัง
เตรียมรอแบไตแล้ว คมมากโคตรคม
โคตรคม
จริงนะดีทุกอย่างห้องไง
โอ้ยไม่มีอะไร
เหลือ
ต
เราไม่เท่าไหร่หรอก
อนเราเข้ามาแรกๆมันก็ไม่ร้อนนะ
ไม่เราไม่เท่าไหร่ข้างหลัง
อุ้ยแล้วอย่างแล้วเขาต้องใส่ชุดเต็มด้วยรู้เราดิ
ร้อน เออ
ดูชุด
แล้วดูของผม อ่ะออฟฟิศเราธรรมดาคือเสื้อยืด
แล้วคุณ
อันนี้
โอ้โหนี่ก็เสื้อยืดนี่คุณ
นี่แต่ดูไม่ขออย่าเพิ่งผ่านอย่าเพิ่งผ่านอ้าวอีกแล้ว
เอ้าแต่ ไม่แต่วันนี้เหมือนพี่มาร์คชวนมึงไปกินหมูกระทะป่ะ
เอาแล้ว
เขาบอกว่าคนที่ชวนกินไปกินหมูกระทะคือคนที่บอกกำลังบอกรัก
เฮ้ย
อุ๊ย
อ่านเสื้อ
งั้นเราอย่าเพิ่งชวน
อ๋อเสื้อ เราชวนไม่ได้หรอกคนอย่างนี้
เอา ไม่รักกันแล้ว
นี
นี่พัดนะ
่
ร้อน
เออว่ะแจ๋วอยู่
ไม่เห็นคนไม่เห็นจังหวะเมื่อกี้
ดีแล้ววายเขา
อ่านหน่อยขออ่านหน่อย
อะไร อร่อยนะนี่
สวัสดีครับพี่ Ford พี่
เฮ้ย
Ford น่ารักมากเลย สวัสดีครับพี่พร้อมไม่ชอบพี่พร้อมเลย
Satang หล่อมาก อุ๊ย
ไม่เป็นไรครับถ้าไม่ชอบพี่ชอบเพื่อนพี่ก็พอ
นี
อุ๊ย่
ได้หล่อยอ่ะ
เป็นคนดีแล้ว
กูเลยแล้วทำไมมึงชอบกินอะไรฟ้า
อร่อยจริง
เออว่ะมันอยู่ยากมากอะ
ฮัลโหล from เวียดนาม Satang รออ่าง10 ตัว บังแล้วบัง Satang นี่
เออว่ะทำไมเราไม่ฉลาด
วินนี่อยู่ไหนอ่ะอ๋อ ตอนนี้นี่ครับผมอันนี้เรื่องจริงอ่ะวินนี่ไม่สบายครับผม
พักผ่อน
ตอนนี้พักผ่อนอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวก็หายแล้วพักผ่อนนิดนึงเนาะ
ใช่
เดี๋ยวกลับมา
อยากเห็นเต้นเพลงเงาครับ
เฮ้ย เอาแล้ว
ขอโทษครับ ไม่ใช่ผมทำ
พร้อมดื่มนมนอนด่วน
จริงพร้อม แล้วแบบผมยังได้อย่างได้อะไรนะโอ้โหเด็กน้อยเด็กน้อย
<laughs> อายุเท่าไหร่วะ เหมือนเด็กน้อย
โอ้ยิ้ม
ผมโตแล้วครับผม19
อันนี้มาทำอะไรเนี่ยมากินให้เขาดูนะ
อุ้ย
อยากจะเห็นหลังกล้องให้เห็นหลังกล้องอาหารเต็มเลยครับขนมเบื้อง
ฝอยทองฉ่ำๆ
อุ้ย
อุ้ยโชว์ฝอยทองหน่อย
ขอสักหน่อยสิ
มันปวดหัวจริงๆเลย
ไม่ต้องเยอะครีมแล้วก็ไปดอก
กินกันลงได้ไงวะ
ฝอยทองฉ่ำ
อีกหน่อยอีกหน่อยอมครับ
ๆโชว์ก่อนโชว์ก่อนอย่าเพิ่งกิน
อะไรอ่ะ
โชว์ก่อน
พร้อมกับ Ford อร่อยอยู่นะจริงครับ
โชว์ก่อนแบบโชว์แบบ beauty blogger มึง
อร่อยเลยแหละตอนเนี้ย
หนึ่งสอง
นะ ขออ่านหน่อย เหมือน Satang มานั่งดูแลเด็ก เออ จริง
มึงทำได้ไงอ่ะ ทำได้ไงอ่ะ
สรรหาอะไรพร้อม
มึงทำได้ไงอ่ะ
กูกดตรงกลางมันทะลุออกมา
อ๋อเหรออยากทำอ่ะ ทำไม Satang คืออะไรอ่ะ
รู้
ดู
ตลกอ๋อมันดีเลยนิดนึง
แต่ไม่ใช่โดนัท เรื่องอยาก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ให้เขาเห็นว่ะ
พี่ Satang ไม่กินเหรอครับโอ้ตอนนี้ผมเขาเรียกว่าอะไรกำลังคูลดาวน์อยู่ฮะ เพิ่งพักมาไงกินไม่ลง
อ๋อ แล้วลูกผมสองคนกินกันไม่ลงเหมือนกันครับ
เออกินไม่ลงอ่ะ
พี่ Satang เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยที่ซ้อมเต้น
ซ้อมเต้น
เหนื่อยกับพวกมึงเนี่ย
โคตรโคม
เอ้า
ไม่ไหวไม่ไหวกูเจอคนนี้บ่อยเยอะไปแล้ว
เครื่องติด
โคตรคม
คือติดแล้ว
เออจริงเหรอถ้าใครอยู่โมเมนต์นั้นก็ตายเหมือนกันอ่ะตายกัน
อุ้ย
หยุด
ขนาดนั้นเลย
บอกแล้วเกิด
เครื่องติดเราจะไม่หยุด
มึงเหนื่อย โคตรคม
อ๋อ พอแล้ว Satang เท่ากับคุณพ่อท่านหนึ่ง
จริงพร้อมง่วงไหมคะจริงพร้อมพี่ว่าเองง่วงแล้วแหละ
ชอบคำตอบ Satang ใครขำ
ใครขำขนาดนั้นทีประกร
ขนาดนั้น
ไม่มี
ณ์ขวัญบุญครับ
ไม่มี
เดี๋ยวผมไปเอาน้ำแป๊บ
อุ๊ยเอามาเผื่อด้วยเอาคอมคะ
เอาปะ
ใช่ครับผมครับ
พูดไปกันแต่ไม่หยิบมาให้หรอก
อุ๊ย
อุ้ย
เอารู้เลย
รู้เลยนะว่า
ว่าเป็นยังไงอ่ะ
นี่มีคนเม้นโคตรคม
โคตรคม
เสียงขึ้นมาเลยอ่ะ
โคตรคม
อยากเห็นพี่ Satang ร้องเพลงกับพี่
เดี๋ยวเราไปเฉลย
Ford สักเพลงอุ้ย
อุ๊ย มาเพลงอะไรดีครับทุกคนอย่าง
เฮ้ยมันมีแค่เรามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันยังไม่ครบองค์เว้ย
ฮะ
เดี๋ยวรอก่อนรอเข้ามาก่อน
รอก่อนอยากฟังเพลงอะไรฮะ คอมเมนต์เพลงไหนฮะ
อยากฟังเพลงอะไรกัน
คอมเมนต์เพลงไหนฮะ
เดี๋ยวรอให้ฟังวันหนึ่งนะ เดี๋ยวเขาน่าจะใกล้แล้ว
ใช่ โคตรคม
ถ้าพี่ป้อมขำอีกนิดนี่คือไปเลยนะสตาร์ทติดคือ
ใช่
กินขนมอะไรอยู่ขนมเบื้องครับแต่ผมไม่ได้กินเลยนะ อีกนิดอีกนิด
Beauty Blogger บตบกท่านหนึ่ง
อีกนิดอีกนิดจะเป็นมื้อหลักแล้วเนี่ยไม่ใช่ของหวานแล้ว
โอ้ ของหวาน
มีคนบอกว่าอยากฟังเพลงพรุ่งนี้แสดงว่าวันนี้จะฟังไหมไม่ฟังเพราะว่าไปฟังพรุ่งนี้โอเคโคตรคม
วันนี้ไม่ฟังเขาจะฟังพรุ่งนี้ โคตรคม
เฮ้ยพอมันไปไหนแล้วมันตก
เอาน้ำ เฮ้ยแต่เอาดีนะเพลงเราชื่อก็แปลกๆกันนะนี่เหมือนแบบสมมติแบบ ครบ2 ล้านเนี่ย
อ่ะ
อีกนิด2 ล้าน แฮชแท็กนี้
แล้วสองล้านยัง
อีกนิด2 ล้านแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้ด้วยนะพรุ่งนี้2 ล้าน
พรุ่งนี้ 2 ล้านวันนี้2 ล้านยังก็ยัง
ตอนนี้อย่างงง
มันมีอะไรตอนแรกผมคิดเล่นๆมันจะมีถ้าไม่ใช่ MV ใช่ไหมเพราะความจริงก็แท็กมันเป็นถ้าไม่ใช่
อ๋อแฮชแท็ก
MV แล้วตอนแรกคิดถ้าไม่ใช่ MV แล้วจะเป็นอะไร
แล้วจะเป็นอะไรคอมเมนต์ คอนเทนต์อ่ะ
พร้อมหาย พร้อมคุณพร้อมครับ
น้ำไหนฮะ
เฮ้ยอาจารย์นิวมาดูด้วยอาจารย์ธาราดล
รานรินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสียงอะไร เสียงมากก่อนตัวสุดๆโอ้โห
มาแล้วมาแล้ว เสียงนำมาแล้ว นี่ แล้ววันนี้พบกับ
กับ
หนุ่มหน้าใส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 
ขวัญใจ ใจใจใจ
สายตีอันนั้นวินนี่เดอะพูแล้วไม่ใช่แล้ว
มันนี่โหแล้วอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอยู่ๆก็คิดถึง
คิดถึงเหรอ อันแน่
อัง
มาแล้วเปิดตัวครับเปิดตัวคุณพร้อมเร็วนักร้องเขารอพร้อมร้องเพลงอยู่เนี่ยเร็ว
อัง อุ้ยคุณรู้งานอ่ะแหม ผมครับเพื่อน
นี่ โอ้โหนึกว่าโรนัลโด
งาน Prom ใส่ชุดอะไรดีไปดีครับ
งานพร้อมผมเคยพูดไปแล้วครับเขียวนีออนครับ
ของผมคุณแต่งนี่เลยชุดแบบ
ไม่เชื่อผมใส่ประมาณ5ตัว7ไอ้8ตัวซ้อนครับ
ไอ้บอสเมื่อกี้ที่มึงเดินมานะมีคนนี้มานี่พร้อมวอร์มเสียงรอนะที่เดินมาเมื่อกี้
อ๋อบอมเสียรอ
วอร์มเสียงมาแตะไกล
จบ
อ้าว
อีหยัง โอเค
คนอยู่ไหน
สวัสดี
พี่ Ford เปิด YouTube ช่องกินเถอะค่ะ
น่าสนใจ
แอร์ที่ยูเนียนหนาวมาก
มา เราร้องเพลงแล้ว
อุ้ยร้องเพลงก่อนเวลา
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะโดนเรียกแล้ว
จะไม่ทันเอาพร้อม
Ford อิ่มยังลูกอิ่มยังลูก เช็ดปากด้วยลูก
เดี๋ยวกินหน้า ลืมไม่ใช่กระจก
ใช่ จริงคือเอาจริงมากมึงควรจะรู้ตัวนานแล้วว่ามันไม่ใช่กระจก
แต่พอมันเห็นนะ
มันเข้าใจกูเป็น
มา
มา
เพลงอะไรดีครับ
โอ้โหอย่างกระเตรียมไหม
เพลงอะไรดีครับอุ้ยเหมือนเรายังไม่เตรียมเลย
ได้อยู่ตรงนี้อุ้ยอย่างกระเตรียมไหม
เอามาจากไหนอ่ะอู้
อย่างกระเตรียมไหม
อุ้ย
เข่าพังแล้วครับหนึ่ง
ผมขอโทษครับ
ไม่เป็นไรของพี่ณนนท์ ไม่เป็นไรเขาทิ้งวันนี้มั้งถ้าจำไม่ผิดผมก็ตอนนั้นผมเห็นเขาใช้ตัวผีก็คือปานอะ
จริงปะ จริงปะ อ่ะเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเดา
ผมขอโทษครับผมขอโทษนะครับพี่นนท์
นี่ โยนพิมพ์ แอด Ford มาดูชวนเข้ามาจอยไลฟ์เร็ว
ฮะ
เอ้า
แล้วแล้วนี่ใครเหรอ
และเพื่อนผมทั้งคนนั่งอยู่ที่นี่คือใครครับ
ถ้าไม่ใช่อุ้ยแต่อยากร้องถ้าไม่ใช่อ่ะ
โอ้ยถ้า บ่อยแล้ว
ผมยังไม่เคยร้องเลย
หวยพร้อม
ปากเริ่มเหมือนกัน
ในกระจกดูกระจก
ดูกระจกเลย
โอ้โหหนักไอ้บอย
นี่
กินน้ำอยู่
ผมว่ามันยิ่งเดือดยิ่งเลอะ
นี่ ยิ่งเลยโอ้โหพร้อมกันพร้อมผ้าก็มีลูกกางเกง
พร้อมกางเกง
เนี่ยอย่าบอกดิพี่สาวผมดูพี่สาวผมก็ด่าทุกวัน
อ๋อเป็นคน
กูชอบเช็ดแบบกางเกงอ่ะ
อ้าว
อุ้ย
เล่นมาเล่นงี้ปะ
อ่ะ
เล่นงี้
แล้วก็ เคยดูว่าอาจารย์ร่มไม้
คืออะไรอ่ะ
อุ้ยแล้วไม่ทำให้เขาเห็นมันน่าคอนเทนต์มากเลย
เฮ้ย พี่ใช่ที่พี่แจ๊ดเขาไปนี่ปะ
นี่เขา
เอาโค้บอ่ะนะ
ทำโคปะ
จะเล่นอย่างเงี้ยกีตาร์เขาจะ
เชิญเชิญ
ถือแล้วเอาไปทำตามนะ
เดี๋ยวนี่มาเขาไม่เห็น
จริงๆอันนี้จริงๆผมเคยดู
เออ
โอเค
เขาแต่มันคือศิลปะ
โอเคได้
อย่าเลยอาย
แค่ครั้งเดียว
อีกนิด
เพลงรัก
ไม่ จ้ะ
อุ้ยมีคนมีว่า
เป็นไงที่คุณ
หน้าเหมือน Satang มาก
คนที่นั่งบนเก้าอี้ป่ะครับ
ใช่ไหม
เออหน้าเหมือนกันนะ
ไอคนที่ใส่เสื้อชวนกินหมูกระทะข้างหน้าคล้ายๆ Ford
จริง
เฮ้ยแล้วคนที่
ไอ้หน้าขาวๆผมสั้นๆนี่ก็น่าคล้ายพร้อมอยู่นะเออ
หน้าขายพร้อมเลยนะ ร้องเพลงโคตรคม มันมีเพลงด้วยเหรอวะ
โคตรขม
น้องคนคมดิอ้าว
โคตรขม
โคตรคม
โคตรขม
มา
มาโคตรขมโคตรขมโคตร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 ขม
เล่นคม
โอ้โห
หนักอยู่นะ
หนักหนักวันนั้นหนักจริง เอาง่ายๆอ่ะวันนั้นคือแบบ
เขาหนักทุกวัน
สุดอ่ะ ท้องเก่งอ่ะวันนั้นอ่ะ
รู้แต่เวลาทุกคนหยุดเลยอ่ะ
โหไม่ไหวจริง
แล้วแกมาเงียบๆเลยนะก็พูดเลยของแกอะแบบไม่รอใครไม่สนใครอะแล้วไม่รอจังหวะแบบให้คนอื่นเขาเข้าใจด้วยนะเล่นเลยอะ
จากเรียนอยู่ต้องพักอ่ะ เล่นเองตกเอง
โคตรโอมแล้วแบบโคตรมีความมั่นใจแบบ
ตบมุกตัวเอง
โคตรโอม
แล้วจังหวะนั้นคือห้องแม่งเงียบพอดีว่ะฮึบ
แล้วทุกคนก็แบบ
หืม
ขนาดพี่กอฟยังลั่น
ทุกคนลั่น มีเพลงนิโคติน
อ่า พร้อมอยากร้องเพลงอะไรเปล่า
อะไรนะครับ
พร้อมอยากร้องเพลงอะไรไหม
มีอยู่เพลงหนึ่งครับ
เพลงไหนอ่ะ
ไม่บอกหรอก
โอเคไปวันนี้ก็
จบ อาจารย์พร้อมร่มโพร่มไทร
นี่
คืออะไรอ่ะ
ลำโพงล้มใส่ไง
เป็นความอบอุ่นของชาวบ้าน
นะ
อย่าทำให้ฟ้าผิดหวัง โอ้เพลงนี้แม่งโคตร
น้อง Ford น้องพร้อมร้องน้อง Satang เต้น อุ้ยพร้อมร้องเพลงโอน500
อะไรนะ
เอ้ยโอน 500 พร้อม
พร้อมร้องเพลงโอน 500
เอาเลย
เดี๋ยวผมจะแคปไว้นะคุณเนี้ย แคปก่อน
แคปแล้ว
แคปแล้ว
500อย่าบอกว่าจะซื้อผมได้หรอกนะ
ลองเลย
ผมไปแค่200
ร้องเลยครับ ผมไปตั้งแต่250แล้วพี่
พอจังยัง
ยัง
โห
โอ้ยเจมมันหล่อมากเลยว่ะ
มึงเพิ่งรู้เหรอมันหล่อมานานแล้วไอ้เจมอ่ะ
ไม่แบบยิ่งดูยิ่งหล่อ
จริงจริงอันนี้จริงเห็นด้วย
โอ้โหแล้วดูสั่นอะไรขนาดเนี้ย
ประตูประตูประตู
เดี๋ยวมา
อ่ะ
กูเองมึงไม่ต้องรู้
พี่กอบ ฟักกี้เฮ้ยกอบกี้ พี่กอบ F Hero
อืม อยากดูแล
เดี๋ยวมา ช่วยน้ำท่วม
ช่วยน้ำท่วม
ก็คือวันนี้เราตั้งใจมาไลฟ์ร้องเพลงนะ
ดูดิ
มาโชว์หน่อยเดี๋ยว
นะ
มาโชว์ตรงนี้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  นี่ฝั่งนี้ตรงนี้ถูกแล้ว
ตรงไหนคะ
ตรงนี้แล้วก็ยกขาขึ้นมา
โอเค
แค่นี้แหละ
โอเค
อยากเล่น แล้วของใครก็ไม่รู้ขอบคุณครับที่ให้
โอ้เขาน่ารัก
อะไรเลยเดี๋ยวเราน่าต้องไปแล้ว
อืม
เอาอยากร้องเพลงอะไร
ลมไงลม
ลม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 โอ้โหแล้วดูอากาศคุณยังจะเอาผ้าห่มมา
สุดหนาวสุดสุด กูกูกู น้อง
หลอกเลยนะ
ลม
มา
ลองไหม
เปิดคอร์ดให้หน่อยสิ เร็วพร้อมนักร้องเสียงทอง แล้วพี่จำคอร์ดไม่ได้เลยนะ
ผมจำเนื้อไม่ได้
โอ้
ขอโทษครับไม่เล่นแล้ว
คอร์ดฟังไม่ถนัดอะ
ฮะ
ไงดี
ถือให้
ถือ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 
เฮ้ยพร้อมเปิด
พร้อมมาเร็ว
ครับ
นี่ทุกคนเพลงนี้พร้อมเขา request มาเลยนะจริง
ใช่แล้ว
เอาท่อนไหนดีฮะเอา hook เลยไหมฮะ
ท่อนไหนก็ได้ฮะ
เย้เพราะว่าเราได้หมดอยู่แล้ว
มันแน่นอนนะสิ
เปิดเนื้อหน่อยดิ เปิดเนื้อให้หน่อยดิ เอออุ้ยนี่ชุนใช่หน้าตัวเองหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
สแกนหน้าตัวเองมา คนดูยังเยอะอยู่เลยอะ
พี่ๆเขาน่าจะอยากฟังเพลง
มา
แต่แบบ
อะไรนี่คืออะไรเนี่ย-9 -8 -4
นี่
นี่อันนี้ก็ได้เอาฮุกเลยแล้วกันมาเถอะเราน่าจะต้องไปแล้ว
มา one two
เราขึ้นคอร์ดมาลูก
อ๋อโทษ
Ford
ตรงไหนคือฮุกอะ
Ford ลมเจ้าเอ๋ย
ลม เจ้าเอ๋ย
ใช่ไหมใช่ไหม
ได้
มาทราบ
โอ้ย
เฮ้ย
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่เฮ้ยแล้วทำไมเลือกเดินเข้ามาทางนี้
สวัสดีครับผมน้องชายที่อยู่ด้วยมา3 ปีเกือบ3 ปีอ่ะ
พี่มาร์คร้องเพลงลมเป็นไหม
ลมเป็น ลมเจ้าค่ะ
เออ ถูกเพลงไหนดีวะมาเหยียบ
มึงกลับมามึงกลับมา
ขอคอร์ดด้วยครับ
มานั่ง
ขอคอร์ดด้วย มา ขึ้นนะ ครั้ง
ยิ้มไงวะ
ลม เจ้าเอ๋ยฉันไหนเลยไม่เคยหวนมา
ร้อง
ให้เด็กมันโชว์ให้เด็กมันโชว์
ลม เจ้าขา พันพาเธอมาได้ไหม
ลมไม้ลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่
เอาเลยเอาเลยลูก
ตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขา
ได้เจอ
ได้เจออีกครั้ง
มาท่านอีกรอบครับผม
One two three ลมเจ้า
เฮ้ย ลืมตัวเฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้นี่เขาเรียกให้ไปซ้อม
กูต้องมาตามมึงนี่หว่ากูมานั่งกับมึงทำไมวะ
จริงปะเนี่ย
จริงกูต้องมาตามพวกมึงแต่กูมานั่งกูลืม
อ้าวสุดท้ายเราร้องให้กันเลย
มา
เจ้าขา
พันพาเธอมาได้ไหม
จบไงอ่ะ
จบ
จบเอาจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
จบแล้วครับทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ บายนะครับ
ครับ
บ๊ายบายนะครับ มาที่ว่าเร็วยังแพ้ลานะครับ ตอนนี้ลา
บ๊ายบายนะครับ มาร์ค Ford ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ไปกินหมูกระทะครับ